ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหรายงานล่าสุดกองทัพเรืออาละวาดครับสามารถตีแตกบ้านสามหลังได้สำเร็จสถาปนาธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาครับพร้อมกับทำเอารบพิเศษเขมรแตกกระเจิงจุดนั้นมีฐานใหญ่ของเขมรถึงห้าจุดด้วยกันแต่ว่าหน่วยนาวิกซีรีคอนหรือว่าอีกหลายๆหน่วยเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มครับระดมยิงถล่มทั้งคืนจนสามารถยึดเบ็ดเสร็จกับพื้นที่บ้านสามหลังพร้อมกับรายงานจากพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับไทยเราก็สามารถทำลายรถถังสิบคันรวดและตีฝ่าทุกแนวรบยังระอุอยู่ในตอนนี้โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องอัปเดตกันเลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันที่สิบสี่ธันวาคมนี้นะครับก็เป็นข่าวดีตั้งแต่ช่วงเช้าเลยกับหน่วยนาวิกของไทยเราที่สามารถยึดคืนพื้นที่บ้านสามหลังได้สำเร็จในโซนจังหวัดตราดครับปักธงชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยก็เป็นการรายงานจากโฆษกกองทัพเรือเองนะครับที่ออกมาเปิดเผยว่าด้านกองทัพเรือนั้นโดยเฉพาะกองบัญชาการป้องกันจันทบุรีตราดครับได้เปิดปฏิบัติการทางทหารเพื่อที่จะยึดคืนบ้านสามหลังในตำบลชำรากซึ่งเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายเขมรนั้นลุกล้ำเข้ามาอยู่ดินแดนของเรานานนับสิบปีแล้วการปฏิบัติดังกล่าวครับเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันนี้เลยและมีการปะทะกันอย่างหนักหน่วงในพื้นที่จนที่สุดในเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีครับกองทัพเรือก็สามารถเข้าควบคุมและก็ยึดพื้นที่ดังกล่าวเอาไว้ได้แล้วและขับไล่กองกำลังฝั่งกัมพูชาเนี่ยออกจากพื้นที่ได้ทั้งหมดพร้อมกับดำเนินการปักธงชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อแสดงถึงว่าเราครอบครองตรงนี้เราสถาปนาตรงนี้และก็เป็นแผ่นดินไทยของเราอยู่ตรงนี้แม่สุดยอดจริงๆกับกองทัพเรือนะครับขนลุกเลยนะจุดนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปหลายคลิปว่าเราเสียเปรียบมากๆเพราะว่าอยู่ในเชิงที่ต่ำกว่านะครับเขมรอยู่จุดที่สูงกว่าแต่ว่าสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงไม่สงบนะครับเราเนี่ยยึดพื้นที่บ้านสามหลังได้แต่ว่าฐานเขมรมันอยู่ใหญ่มากกับห้าฐานในตรงนั้นซึ่งพื้นที่โดยรอบเนี่ยยังคงมีการปะทะกันอยู่เป็นระยะจากการที่เขมรพยายามตอบโต้ใส่ฝ่ายไทยเราก็ต้องบอกเลยว่าพื้นที่บ้านสามหลังครับเขมรมีการระดมยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจำนวนมากพุ่งเป้าเข้าพื้นที่บ้านชำรากเลยนะครับเสียงระเบิดดังต่อเนื่องตลอดทั้งคืนดูเดือดกันมากๆนะครับอย่างว่าแหละถ้าเกิดเขมรจะเสียพื้นที่ตรงไหนเขาจะระดมยิง บี เอ็ม แบบหนักหน่วงมากๆสังเกตได้เลยเพราะว่าหลายพื้นที่และที่ผมสังเกตมาตั้งแต่กองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่หนึ่งอย่างบ้านหนองยาแก้วเนี่ยก็ระดมยิงหนักนะครับกับบ้านสามหลังก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ดวลปืนใหญ่ภาคพื้นกันแบบสนั่นหวั่นไหวครับแล้วเราก็มีการปฏิบัติการร่วมกับกองทัพอากาศ เอฟ สิบหก ครับทำไข่ร่วงใส่ฐานเดมันเขมรเนี่ยรัวๆจนถึงขั้นแนวแตกจนได้พร้อมกับเมื่อคืนนี้ครับยังมีโดรนของเขมรเนี่ยที่บินว่อนแบบติดระเบิดเข้าพื้นที่ลึกเข้ามาแนวชายแดนหลังไทยเราก็เรียกว่าเป็นการอัปเดตที่ชื่นมื่นและก็ชื่นใจมากๆนะครับแล้วบอกได้เลยว่าการที่เขมรจะมายึดคืนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดไม่มีรบพิเศษเข้ามาช่วยขนาดรบพิเศษของเขมรทั้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง และก็ บี เอ็น คิว ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับเรียกว่าแตกกระเจิงไปทั้งฐานกับบริเวณบ้านสามหลังครับแต่จุดนั้นเนี่ยเราก็ ยังเสียเปรียบอยู่ในเชิงพื้นที่นะทางเรือหลวงเทพาก็ระดมยิงใส่อย่างหนักหน่วงอาละวาดกันหนักมากๆในโซนกองทัพเรือครับตอนนี้คงอยู่ในช่วงการรักษาที่มั่นพื้นที่เอาไว้นะครับซึ่งเราก็น่าจะรักษาได้เนื่องจากเขมรมีฐานที่มั่นคงอยู่แล้วกับพื้นที่นั้นแต่หนึ่งสิ่งที่ต้องระวังไว้เลยครับก็คือการที่มันเนี่ยจะระดมยิงปืนใหญ่ใส่จุดที่มั่นของเราเพราะอย่าลืมว่าเขมรเคยอยู่มาก่อนแล้วพิกัดต่างๆเนี่ยเขมรมีไว้หมดแล้วนะครับว่าเราจะหลบบังเกอร์ตรงไหนบ้างเราจะอยู่จุดไหนบ้างก็ขอให้ปลอดภัยกับหน่วยนาวิกกองทัพเรือของไทยเรานะครับเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงสถานการณ์สู้รบในพื้นที่กองทัพภาคที่สองกันหน่อยรายงานล่าสุดอย่างเป็นทางการครับพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นั้นตอนนี้ก็ยังเกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดบริเวณพื้นที่ปราสาทคณาและช่องระยีซึ่งฝ่ายไทยเรารอบนี้เนี่ยมีการเปิดก่อนยิงตอบโต้ตั้งแต่เวลาตีสี่นาฬิกาเลยและก็ยังมีการยิงต่อเนื่องจนถึงขณะนี้เลยบวกกับอีกจุดหนึ่งครับพื้นที่ปราสาทตาควายในตอนนี้โอ้โหยังคงตึงกำลังกันอย่างเข้มงวดนะครับแล้วก็มีคลิปวิดีโอออกมานะกับฝั่งทหารเขมรเองที่อยู่ในฐานที่มั่นของตัวเองครับในบริเวณปราสาทตาควายได้ใช้อาวุธยิงของไทยเราจากจุดตั้งรับดูแล้วเนี่ยเขมรก็ชิวเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นหน่วยรบพิเศษนะเพราะว่าทั้งท่าทางต่างๆนานาเนี่ยความพร้อมสูงมากกับปราสาทตาควายนะครับมีการขึงตาข่ายป้องกันโดรนแล้วก็มีบังเกอร์ที่หนาแน่นอีกต่างหากโดยเป็นรายงานจากกองทัพภาคที่สองครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงมากันทุกพื้นที่เลยนะเริ่มจากพื้นที่ช่องบกกันก่อนครับกองทัพภาคที่สองก็บอกว่ามีการยิงแบบประปรายและเราก็อยู่ในสถานการณ์ที่เฝ้าระวังเหมือนเราจะควบคุมไว้แล้วเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพื้นที่ช่องอานม้าเราสามารถควบคุมเอาไว้ได้แล้วอยู่ระหว่างปฏิบัติการต่อเนื่องกับภารกิจยังมีพื้นที่ซัมแตครับอันนี้เราก็ควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้แล้วอยู่ระหว่างสถาปนาพื้นที่และภูมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวพลานหินแปดก้อนเขมรยังคงมีการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับเข้ามาพื้นที่อยู่เป็นระยะซึ่งฝ่ายเราตอนนี้ก็ยึดครองพื้นที่เอาไว้ได้อยู่ส่วนช่องจอมช่องเปรอช่องระยีเราก็สามารถควบคุมเอาไว้ได้แล้วอยู่ระหว่างสถาปนาที่มั่นเพื่อที่จะตีตอบโต้เขมรส่วนช่องสงำนะครับตอนนี้เราก็ยังเฝ้าระวังไม่มีการปะทะเกิดขึ้นและในพื้นที่ปราสาทคณาครับไทยเราสามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้ทำลายบันไดสวนหัวเรียบร้อยแต่การสู้รบเนี่ยยังคงมีอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมอย่างที่ผมรายงานไปและก็พื้นที่ปราสาทตาเมืองทมครับมีการปะทะด้วยอาวุธเล็งตรงและก็ปืนใหญ่อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันส่วนพื้นที่ช่องสายตะกูครับการรบเนี่ยก็มีการปะทะกันแบบประปรายและก็พื้นที่ช่องกลางการรบก็ยังประปรายเหมือนกันส่วนพื้นที่ตาควายเนี่ยเรียกว่าเป็นพื้นที่สีแดงเลยมีการรบปะทะกันหนักทั้งอาวุธเล็งตรงวิถีโค้งโดนโจมตีซึ่งฝ่ายไทยเรากับฝ่ายเขมรเองก็ยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะครับยังไม่มีการรุกคืบเข้าไปจุดไหนด้วยกันแต่ที่แน่เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยคือเราถล่มกันแหลกลานทั้งเนินสามห้าศูนย์ทั้งบริเวณรอบปราสาทและก็ยังมีการสรุปสิ่งที่เราทำลายเขมรไปในห้วงเวลาการรบกันครับกลายเป็นว่าทั้งคลังน้ำมันคลังกระสุนและคลังอื่นๆของเขมรรวมถึงฐานปฏิบัติการเนี่ยเละเป็นจุนและเรียงตั้งแต่บก.ควบคุมครับเราสามารถทำลายทั้งหมดสิบฐานก็คือเป็นการบัญชาการของเขมรที่เราสามารถทำลายได้และก็มีฐานทหารสิบสี่ที่หลุมระเบิดครับเราทำลายไปทั้งสิ้นหกหลุมฐานที่ตั้งปืนใหญ่สองที่ คลังกระสุนสามที่ครับคลังน้ำมันหนึ่งที่ฐานที่ตั้งสแกมเมอร์สองที่และบังเกอร์สิบที่รวมทั้งหมดที่เราทำลายฐานที่มั่นเขมรไปสี่สิบแปดที่เลยยังมีเกี่ยวกับอาวุธหนักยุทโธปกรณ์นะครับเราก็สามารถทำลายรถถังของเขมรทั้งหมดสิบคันครับโดรนทั้งหมดหกสิบสี่ลำ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หนึ่งคันครับเสา anti-drone สี่ต้นปตอเนี่ยสี่กระบอกระบบควบคุม anti-drone หนึ่งชุดรถบรรทุกหกคันเสาสัญญาณอีกหนึ่งต้นครับปืนใหญ่หนึ่งกระบอกปืนครกหกกระบอกและทหารกัมพูชาตอนนี้ที่มีรายงานนะครับคาดการออกมาว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดรายนี่เป็นรายงานจากกองทัพภาคที่สองโดยหนึ่งจุดที่เราต้องสถาปนาและก็ควบคุมเบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็น่าจะเป็นช่องอันมะตอนนี้เนี่ยเราเรียกว่าควบคุมเนินทุกเนินกลับมาเป็นของเราแล้วนะครับเหลือไปที่ในช่องอันม้าบริเวณใกล้ๆกับตลาดเขมรซึ่งทางขวาเนี่ยมันมีฐานใหญ่ของเขมรอยู่แบบขนาดใหญ่มากนะครับถ้าเกิดเราเคลียร์ตรงนี้ได้ก็จะถือว่าปิดเกมสมบูรณ์สำหรับที่นี่ส่วนคาสิโนเก่าที่อยู่ในบริเวณช่องอันม้าเนี่ยที่เป็นฐานที่ตั้งประชาการกัมพูชาครับก็ถูกทิ้งระเบิดทำลายไปตั้งแต่ช่วงแรกแต่ว่าก็ยังมีรายงานล่าสุดเหมือนกันนะครับว่าเขมรมีการขนปืนใหญ่มาสองกองพันคือเอามาเยอะเพราะว่าเหมือนเราจะทำลายไปเยอะเช่นเดียวกันส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ก็เป็นกองทัพภาคที่หนึ่งครับตอนนี้บ้านหนองจานบ้านคลองแผงเราก็ยังคงต้องตีเพื่อที่จะยึดครองเอามาให้ได้นี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดเลยครับกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่สิบสี่ธันวาคมเอาง่ายๆเลยก็คือเป็นสงครามเต็มรูปแบบแล้วไม่ว่าจะเป็นบกอากาศหรือว่าเรือส่วนใหญ่เราสามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้แล้วครับและอาจจะบังคับเขมรเนี่ยเข้ามาอยู่ในการควบคุมของไทยเราได้ด้วยในการเดินเกมแต่ว่าเรื่องยากอีกหนึ่งเรื่องครับก็คือการรักษาที่มั่นเพราะหลายต่อหลายครั้งเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะยึดเนินตัวปราสาทได้หรือว่ายึดพื้นที่ต่างๆได้แต่เขมรก็คือรู้พิกัดหมดแล้วนะครับเพราะว่าอยู่มานานมากแล้วบางครั้งบางช่วงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นกลลวงของเขมรที่อยู่ดีๆปล่อยให้เรายึดแบบนี้แล้วถอยแบบร่นออกมาแต่ว่าปืนใหญ่หลังแนวครับก็มีการล็อกพิกัดยิงถล่มหลังจากที่เราเข้ายึดครองพื้นที่ได้ซึ่งก็ทำให้เราต้องถอนตัวโดยเหตุนี้เองครับกองทัพไทยเราเนี่ยก็มีการแก้เกมหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันโดยการส่งหน่วยปืนเล็กหรือว่าทหารพรานเนี่ยเดินแทรกเข้าไปตรงหาที่ตั้งปืนใหญ่ของเขมรเลยที่ถล่มเราในบริเวณแนวหลังและก็บอกพิกัดให้ปืนใหญ่เราเนี่ยถล่มปืนใหญ่ของเขมรได้แล้วบีบบังคับนะครับให้เขมรถอยร่นออกจากแนวระยะยิงปืนใหญ่ในบริเวณที่เราสามารถยึดครองเอาไว้ได้ก็เรียกว่าต่างฝ่ายต่างรู้กันดีโดยเฉพาะพิกัดเนี่ยเขมรก็รู้พิกัดไทยเราก็รู้พิกัดแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราสามารถผลักดันเขมรออกจากระยะยิงแนวปืนใหญ่ได้นะครับทั้งเครื่องบินรบหรือว่าการแทรกซึมของเราเนี่ยสามารถทำได้ดีก็เลยทำให้เขมรครับถอยร่นและยิงปืนใหญ่มาบริเวณพื้นที่เราอยู่ไม่ได้ระยะยิงมันไม่ถึงนี่ก็เป็นรายงานเพิ่มเติมออกมาครับก็เดี๋ยวยังไงหลังจากนี้คงต้องเฝ้าระวังและติดตามกันอย่างต่อเนื่องใกล้เป็นความจริงแล้วครับใกล้จะถึงเส้นปฏิบัติการหนึ่งต่อ ห้าหมื่น แล้วยังไงรออัปเดตติดตามเฝ้าระวังกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ต่อไปเนี่ย